สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับ จากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับแมงกะบี้มาถึงที่รีสอร์ทที่อยู่ใกล้เมืองเก่าแล้วนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ มีความโชคดีที่ว่า เดินทางมาถึงแล้วฝนตก เลยนะครับ ทุกคนหมายถึงว่าผมมาถึงห้องพักแล้วฝนค่อยตกนะครับ อันนี้เราอยู่ด้านนอกห้องนะครับ นี่ครับ ห้องเหลืองเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ข้างนอกนี่คือเหลืองเลย อันนี้คือทางด้านล่างนะครับ เนี่ยทุกคน ฝนตกนะฮะ อันนี้คือข้างล่างนะครับ แต่ที่นี่มันไม่มีโรงจอดรถนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวจะพาไป ดูห้องนะครับ ทุกคน อันนี้เป็นข้างนอกนะเขาแต่งข้างนอกนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมอยู่ห้องนี้ นี่ครับ เห็นทะดา นี่ครับทุกคน อุ้ยฟ้าผ่า และนี่ก็คือห้องนะครับ ทุกคนนะครับ เป็นไงสวยไหม นะครับ นี่ครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ ทุกคน นี่จะให้ดูที่ฝนมันตกนะ ตรงนี้มีหน้าต่างนะครับ เนี่ยเราเห็นข้างนอกได้เลยนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับ ทุกคน มีฟ้าร้องนะครับ นี่ครับ คืนนี้แมงกะบี้พักที่นี่นะครับ ชื่อรีสอร์ทอยุธยาแต่กาลก่อนนะครับ อันนี้คือชื่อรีสอร์ทนะ ตรงนี้เขาก็จะมี ไม้แขวนให้ด้วยนะครับทุกคน จุดทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่เก็บของนะครับ มีกาน้ำร้อนนะครับ ให้ ปลั๊กไฟมีหลายจุดนะครับ มีทีวีนะ แต่ผมก็ไม่ดูหรอกนะครับ ก็โอเคนะ FC นะครับ นี่ก็เป็น ห้องพักสำหรับคืนนี้นะครับ ที่แมงกะบี้จะ ได้นอนพักนะครับ ผมอยู่ที่นี่สองวัน ก็คือวันนี้เป็นวันแรกนะครับ พรุ่งนี้ ผมก็อยู่อีก1วันนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเนาะทุกคน นะครับ ห้องกว้างนะฮะ นี่ครับ ห้องออกแบบ แบบเรียบๆเนาะ Wi-Fi ของที่นี่นะครับ ก็แรงนะครับ ทุกคนไม่ต้องลงไปโหลดข้างล่างเลยนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ด้วยนะครับ ทุกคน ก็กระเป๋าผมเปียกหน่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมจอดรถซื้อซิมโทรศัพท์ที่ท่าเรือฝนมันตกข้างนอกแล้วไปเห็นพอดีว่าฝนกำลังตกก็เลยรีบจูงรถเข้ามาในร่มนะครับ นะเดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะทุกคนนะ นี่นะห้องน้ำนะครับ สะอาดนะครับทุกคนแต่ว่าห้องน้ำจะเป็นห้องเล็กนะครับ ห้องเล็ก คือห้องน้ำจะรู้สึกว่าร้อนเพราะว่ามันรับอากาศจากข้างนอกมา มันจะไม่มีตัวดูดอากาศ แต่ว่ามันจะเป็นช่องบานกระจกในการระบายอากาศนะครับอันนี้ก็จะมีให้สบู่แชมพูนะครับ นี่นะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับ โอเคเนาะห้องน้ำเล็กๆก็คือไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ แต่ว่าตัวห้องน่ะกว้างนะครับ นี่ครับ กว้างมาก เนี่ย ตรงนี้ผมสามารถนั่งเล่นทำถ่ายคลิปอะไรได้หมดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเน็ตมันก็ถึงอยู่แล้วนะครับ ดูนะทุกคนนะครับ นี่คือข้างนอกนะฮะจริงๆหน้าต่างเปิดได้นะ แต่ว่าฝนมันสาดครับทุกคน นี่นะครับ ฝนสาดนะฮะตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับ FC นะครับ ที่บ้าน FC ฝนตกไหมครับ ที่เมืองเก่านะครับ อยุธยานะครับ ฝนตกนี่โอ้โหฟ้าแลบด้วยโอ้เสียงฟ้ารุนแรงโอ้โชคดีแล้วนะครับ ที่แมงกะบี้นะครับ ขี่รถมาถึงรีสอร์ทแล้วไม่โดนฝนก่อนนะครับ ถือว่าโชคดีมากนะครับ นี่ครับ ฝนมันสาดถึงตรงนี้นะครับ คือผมไม่เปิดหน้าต่างนะครับ แต่เราจะดูแค่ข้างนอกเป็นกระจกใสนะครับ เอาไว้ดูบรรยากาศนะครับ ข้างนอกนะครับ ว่าเป็นอย่างไร โอเค ฝนตกหนักแล้วนะครับ ข้างนอกนะฮะนี่นะครับทุกคน ก็ดีเนาะนะครับ ครับตอนนี้นะครับบอกเลยว่านะครับ ข้างนอก ฝนตกหนักมากนะทุกคนนะครับฝนตกหนักมากเลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ ทุกคนนะที่ผมนะครับ เดินทางนะครับ มาถึงที่รีสอร์ทเนี่ย ก่อนที่จะโดนฝนนะครับ ก็เมื่อคืนก็ไลฟ์สดนะครับ จนลิเกเลิกนะครับ ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีเนาะ รับเชิญน้องนุ่นนะครับ เมื่อคืนที่วัดสะตือนะครับ อำเภอท่าเรือ จังหวัดอยุธยา มีโดมขนาดใหญ่นะครับ แล้วเมื่อคืนดีตรงที่ว่าฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตก เมื่อคืนคนมาดูเยอะมากครับ ก็ผมไลฟ์สดจนถึงลิเกเลิกถ่ายรูปและเสร็จนะครับ ผมก็กลับไปที่ห้อง แล้วก็รู้สึกว่าจะประมาณเกือบตี 2นะครับ ประมาณตี 1 ครึ่งนะครับ ที่กลับไปถึงห้องแล้วก็รีบอาบน้ำแล้วก็รีบมาโหลดคลิป ก็โหลดคลิปเสร็จนะครับ ประมาณตี 4 เกือบตี 4 ครึ่งนะครับ ผมก็นอนนะครับ แล้วเมื่อเช้าตื่นประมาณ 11 โมง ก็รีบอาบน้ำนะฮะ รีบอาบน้ำแล้วก็เก็บกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะได้เช็คเอาท์ออกจากที่นู่นนะครับ ที่นู่นมันแพงครับ ห้องคืนละ 550 บาท แพงครับ ตู้เย็นมีห้องแรกมีห้องที่สองไม่มีนะครับ Wi-Fi ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็แมงกะบี้เลยตัดสินใจที่ว่า เอ้ย เรายังโหลดคลิปไม่หมดนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมต้องมีคลิปสั้นที่ผมถ่ายเมื่อคืนยังลงไม่หมด ก็จะลงในวันนี้ให้ FC ได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของวันนะครับ คลิปต่อไปก็อาจจะเป็นช่วงกลางคืนนะครับทุกคน เพราะว่าช่วงเวลานี้คือผมปล่อยคลิปแรกก่อน เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปสั้นๆนะครับ ในช็อตนะครับ ให้ FC ได้ดูกันนะครับ ก็ยังไง FC ก็เข้าไปรับชมกันเนาะนะครับ แมงกะบี้มาอยู่เมืองเก่านะครับ กี่วันนะครับ ก็คือ 2 วัน ก็คือวันนี้เป็นวันแรก คืนแรกนะครับ มันจะหมดวันอยู่แล้ว พรุ่งนี้อยู่ 1 วันเต็มนะครับ ก็จะเล่าข่าวบ้าง คอนเทนต์ส่วนตัวบ้าง ถ่ายเมืองเก่าบ้าง แต่ต้องดูสภาพอากาศนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ต้องดูสภาพอากาศว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าฝนไม่ตกอะเราไปถ่ายเมืองเก่าได้ ถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ย เราคงไปไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะตกนะครับ แต่ถ้าตกก็ต้องดูจังหวะนะครับ ที่ผมจะไปก็คือไปวัดชัยวัฒนารามนะที่ผมจะไปนะครับ แล้วก็วัดมหาธาตุใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ วันนี้วันที่ 17 ใช่ไหมครับ 17 กันยายนนะครับ พรุ่งนี้ 18 กันยายน ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับ เล่นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ พรุ่งนี้นะ แต่ว่าแมงกะบี้ไม่ได้ไปนะครับ แมงกะบี้พักผ่อนอยู่ที่อยุธยานะครับ แมงกะบี้จะเดินทางกลับ วันที่ 19 ตอนเช้านะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ ตอนเช้าก็คือ 6 โมง หรือ 6 โมงกว่า เดินทางออกจากรีสอร์ทนะครับ เพราะว่าเดินทางช่วงเช้าเลยอ่ะ จะได้ไปถึงบ้านเร็ว นะครับ ก็ประมาณ 300 กว่าโลนะครับ จากอยุธยาไปกำแพงก็ประมาณนี้ นะครับผม ถ้าจาก กำแพงเพชรมาโคราชน่ะ ไกลครับ 400 กว่าโล 411 โล นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้เนาะทุกคนเนาะ นะครับ อยู่ที่นี่เนี่ย มันมีข้อดีที่ว่ามันมี Wi-Fi อยู่ เราอยู่ในห้องเราสามารถทำคลิปอะไรก็ได้ นะครับ ให้ FC ได้รับชมกันนะครับ คืนนี้น่าจะนอนหลับ ดีนะ เพราะว่าไม่ได้ไปถ่ายลิเกนะ ก็คือเป็นวันพักผ่อนของผมเนาะ ก็ เราได้มีโอกาสมาที่อยุธยานะครับ แต่ว่าอำเภอ ท่าเรือเนี่ยห่างจาก ตัวอำเภอเมืองเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ย ประมาณ 40 กว่าโล นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามันไกลเกิน 40 โลเนี่ยผมคงไม่มานะ ถ้า 50 โล 60 โลเนี่ยผมคงไม่มา แต่อันนี้ก็ถือว่ามันไม่ไกลมาก ขับรถก็คือไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ประมาณ 40-50 นาทีก็ถึงนะครับ แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า อยู่ในช่วงของฤดูฝนที่แบบ ปลายฝนน่ะมันจะตกเยอะ เพราะว่าเดือนหน้าตุลาคมเนี่ยมันจะเข้าสู่ฤดูหนาว นะครับ เนี่ยตอนนี้คือ ฝนตกชุ่มฉ่ำเลยนะครับ รถผมก็จอดตากฝนอยู่นะ เพราะว่าที่นี่มัน ไม่มีโรงรถ นะครับเขาไม่ได้ทำนะ ครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นะครับ รถเปียกไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไม่เปียกนะฮะ ก็เดี๋ยว ให้ฝนมันหยุดตกก่อนเนาะผมก็จะเอาเสื้อผ้าเนี่ย นะครับ เอาไปซัก เพราะว่ามันมีคน รับจ้างซักผ้าอยู่ตรงนี้ ซักอบในตัวนะทุกคนนะครับ ผมเคยไปจ้างเขาซักก็ไม่แพงนะครับ เพราะว่าเรามาพักอย่างเงี้ย ถ้าเราซักเนี่ย มันจะแห้งยากนะครับ ทุกคนแล้วที่ตากมันไม่มี นะครับ ก็ตามนี้เนาะ FC เนาะนะครับ ผมก็จะพักผ่อนที่นี่นะครับ ผมก็จะโหลดคลิป แล้วก็ไลฟ์สดที่นี่นะครับ คืนนี้นะครับ เจอกันนะครับกลางคืนช่วงไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ